อันนี้หก
ค่ะหก
ไปก่อนเนาะ
ค่ะ
หกนี่สวยเลย
เดี๋ยวขอแชร์นิด
แต่ถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย8ก็จะเริ่มดีขึ้น
อืม อืมหก
แต่ว่าถ้าให้ดีอ่ะก็คือพักแป้ง1 ชั่วโมง มัน
อ๋อ
เวลาหยอดขนมมันจะฟูสวยมากกว่าเดิม
ค่ะ
แต่ในสูตรก็บอกไว้แล้วแหละว่า ให้พักแป้ง1 ชั่วโมงจะดีมาก ถามว่า ไม่พักแป้งเอามาหยอดได้ไหมก็ได้แต่มันก็จะมันจะขนมมันจะ หยอดยากนิดนึงนะครับ
ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรายังไม่อยู่
เอาไรเหรอ
ไลฟ์แล้วค่ะ
เอาเลยโอ้แอบดูอาจารย์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีนะครับผม
ขอดูหน่อย
โอเค
เดี๋ยวขอท่านั้นขอแชร์ก่อนทั้งนั้นนะ ถ้าอะไรแล้วขอแชร์ก่อน
โอ้ย
โอเคแชร์ไปเรียบร้อย
ต้องแชร์ในเฟซหรือว่าในเพจหรือเปล่า
ในเฟซก็ได้ในเพจก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ ผมไม่เห็น ท่านผู้ชมเลยนะครับน่าจะ
โอเค
Facebook น่าจะแฮงก์มั้งครับเนี่ยเพราะว่า อันนี้ผมก็ดูอยู่จริงๆมันก็น่าจะขึ้นโชว์ มันไม่โชว์ วันนี้ก็สอนอยู่ที่บ้านปอแก้วขนมไข่นะครับผม นี่คนเรียนนี่ครับน่าจะ Facebook วันนี้ก็สอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
<laughs> คนเรียน
<laughs> ตั้งใจมาก ตั้งใจมาก
<laughs> ดูตัวเองใน
คนเรียนก็เก่งเลย
ดูตัวเองในไลฟ์นะครับ
<laughs> คนเรียนก็เก่งเลยทีเนี้ย
กล้องอะไรทำไมมันดูดีจังเลยเนาะ
โอเค
<laughs> นี่เรียน private แบบส่วนตัวนะครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับพนักงาน น้อยว่าไง
สวัสดีครับ
นานอุ้ยนานเลอะนะครับ
โอ้ โอ้นาน <laughs> วันนี้เป็นพนักงานอะไรพนักงานต้อนรับเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นพนักงานต้อนรับ
ฮะ วันนี้เป็นพนักงานต้อนรับใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้ก็สอนทำขนมไข่ยิ้มนะครับผมที่บ้านปอแก้วขนมไข่นะครับวันนี้พี่ปุ้ยมาเรียนที่บ้านนะครับผมก็ ตอนนี้เป็นหม้อของพี่ปุ้ยที่ทำเองก็ นี่ ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวทำง่ายไหมทำสวยไม่สวยรอดู ได้ไหมพี่ได้ยัง
ได้ไหม
นี่สวยมากเลยนะคะ
แต่ปุ้ยทำช้าอยู่นะ
โอเคตะกี้พี่ตั้งเวลาเท่าไหร่ครับ 2 นาทีใช่ไหมโอ้สุกเร็วเห็นไหมทำหกก้อนสุกเร็วทำหกก้อนสุกเร็ว
โอเค 2 นาที ใช่ ร้อน ใช่
นี่สวยมาก
อันนี้หน้ายิ้มใช่ไหม
น่ากินจ้ะ
หน้ายิ้ม เนี่ยนี่หน้ายิ้มนะครับ หน้ายิ้มจริงๆ หน้ายิ้มแบบน่ารักมากนะครับ
โอเค
อันนี้ชิ้น
อันนี้กล่องละ4 ชิ้นอันนี้ไป นี่ก็จะเป็นกล่องละชิ้นจัดเบรก
โอเค
อ๋อ
อ่า
น่ารักมาก
มาแล้ว
รู้สึกว่าทำสุกเร็วนะ
ใช
พอทำไปเตามันจะแบบเริ่มแบบ
่ ร้อน
ร้อนอยู่ตัวนะครับมันก็จะแบบขนมเราก็จะแบบเสร็จเร็วนะ ดีไม่ดีทรงเนี้ยประหยัดกว่าแก๊สอีกนะเนี่ย
ไวมาก
โอเคต่อเลยครับ อันนี้เราเล่น หน้าช็อกชิพอย่างเดียวนะครับวันนี้ช็อกนูเทลล่าเราหมด <laughs> หน้านูเทลล่าหมด
ตัดหกก่อน
<laughs> หมดเกลี้ยงเลยนะครับผม หน้านูเทลล่าหมดเกลี้ยงเลย สวัสดีนะครับ ท่านใดดูอยู่ก็
ทักทายกันได้นะ
ทักทายกันได้นะครับผม วันนี้เราไลฟ์แบบไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนะ <laughs> อยู่ดีๆแบบไลฟ์ขึ้นมาเลยนะครับ แอบดูอาจารย์สอนนะครับ ตักเลย เราปรับไฟอยู่ที่โอเค หน้าช็อกชิป
ไปใส่หกก่อนนะ
นี่ อันนี้ พี่ปุ้ยเองก็
ตามมานานแล้วนะ
มีพื้นฐานมาบ้างนะครับในการทำขนมก็บ้างไหมหรือไม่บ้างหรือไม่น่าจะบ้างนั่นแหละมีเครื่องตีแป้งหลายตัว <laughs> มีแบบทั้งแบบมือนะ
ใช่ค่ะ
แบบมือแบบโถเล็กแบบโถใหญ่
ใช่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อมีหมด นะมีเครื่องตีแป้งเต็มบ้าน <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ได้มาเรียนทำขนมไข่ หน้ายิ้มนะครับวันนี้เรียนสูตรพร้อมเตา แล้วก็ผมบอกว่าเอาแป้งอาจารย์ไปทำชิฟฟ่อนด้วย
ว้าวมากเลยนะ
<laughs> ว้าวมากเห็นไหมอาจารย์บอกว่าว้าวมากเห็นไหม เอาแป้งอาจารย์ไปทำชิฟฟ่อนนี่ว้าวมากเลยนะ
อะไรยิ่งกว่าเดิมนะ
อร่อยยิ่งกว่าเดิม
เคยมีนักเรียนแล้ว
น้อย
โอเค
ที่อีสานนะเอาไปแบบไปทำแบบ
แล้วก็ ที่อีสานที่อีสาน
บอกว่าอาจารย์
ที่อีสานไม่บอกว่าจังหวัดไหน <laughs> ลูกศิษย์บอกห้ามบอก
อาจารย์อย่าหายไปไหนนะหนูคงต้องสั่งแป้งอาจารย์ตลอดชีวิต
แล้วบอกอาจารย์ห้ามป่วยห้ามตาย
พูดอย่างนี้เลยนะ
ติดแป้งนะ
แป้ง
อืม
แต่เวลาเราสอนเราก็บอกนะว่าไปใช้แป้งทั่วไปก็ได้นะคะ
นี่
โอเค
ปิดฝาเลยครับ
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะได้
ปิดฝาเริ่มคล่องแล้วนะ ปึ๊บนั่นแหละ พลิกกลับมาเลย
พี่กลับมาด้วยนะ
สอง พลิกกลับมาเลยชึบนี่นะครับพลิกกลับก็ได้ไม่พลิกกลับก็ได้แล้วแต่พลิกกลับก็โอเคครับมันจะแบบไหลเข้ามาทางนี้ด้วยนะครับก็
อืม
กี่ชิ้นคะเนี่ย
หก
6 ชิ้น
เอา
ไม่คือพี่ก็ทำแล้วคือมือใหม่เนี่ยคือมือใหม่จะให้ทำไม่หลายชิ้นเพราะว่าปิดยังไม่คล่องแต่ถ้าเกิดว่าเรา หยอดได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับก็ทำเพิ่มชิ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พี่ปุ้ยทำขนมอย่างอื่นก็จริงแต่ว่าขนมไข่
ยังไม่เคยทำค่ะ
ยังไม่เคยทำในครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต ไม่แน่นะอาจจะไปขายที่อุบลก็ได้นะ <laughs> อุบลอยู่อำเภออะไรครับพี่
<laughs> อยู่เครื่องในค่ะ
อะไรนะ
เครื่องใน
เครื่อง
เขื่อนใน
เครื่องในเครื่อง
ใน
ใช่
โอ้ อำเภอเครื่องใน <laughs> ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินว่าอุบ
ลองปั๊ม
ลนี้แบบว่าจังหวัดใหญ่ไม่เคยได้ยินนะครับไม่เคยได้ยิน
ระหว่างรอ สักนิดหนึ่งได้ลอง
อะไรอืม
แช่ไว้
อย่าแบบ
แช่ไว้แช่ไว้
อย่ากด
ปั๊มแล้วก็แช่ไว้เลยครับ
โอเค
อ่
ใช่
ไหมอ
า
ใช่
ย่ากดอย่ากดเดี๋ยวมันจะมีจมูกแต่ว่าถ้าชอบก็ได้
ปั๊มแล้วก็แช่ไว้เลย
โอเค
อ่าเลิกก่อน
เนี่ยได้
สวย
ความร้อนคงที่แล้วนะคะความร้อนได้แล้ว
ค่ะ
เนี่ย ปั๊มเป็นแล้ว
ได้แล้ว
<laughs> เรียน นี้ทำให้ครบทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมก็คือตั้งแต่ ผสมแป้งเองนะครับใช้ เครื่องตีแป้งนี่ครับผสมแป้งปั่นแป้งเองทุกอย่างนะครับแล้วก็ ปั่นแป้งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคุยการตลาดกันนิดนึงต้นทุนกำไรราคาขายนะครับ
เดี๋ยวเขา
แล้วก็
เอาเครื่องแล้วก็ไปเอาของได้นะคะ
เสร็จจากนั้นนะครับเราก็แบบ
เดี๋ยวจะลอง
สวยสวยสวย สวยมาก เสร็จจากนั้นก็ มาเป็นการอบนะครับผม
ได้เลย
โอเค
สวยมาก
โอ้
ไทย เอานั้นมาเอาสีแดงๆมา
อ่ะ
ไม่เอาสีแดงแล้วก็มามีอาจจะถ่ายคลิปสั้นๆก็ได้สีแดงอยู่นู่น
เนี่ย โอเคอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่นะนี
เดี๋ยว
เอามาเอาสี่แดงใส่นะคะ
นั่นนะ no no no
เห็นไหม
นะ
ทำคอนเทนต์ไปด้วย
เลิศ
ได้ใช่ไหม
เห็นไหม
หนึ่งสองสาม
<laughs> เลิศนะ
เลิศเลิศค่ะ
นี่สวย
อืม
พี่ต้องโชว์หน้าขนมไปฝั่งโน้นนิดนึง
นี่นะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ตากล้องหมุนมา นี่
อืม
ไลฟ์สดไปด้วยนะครับ สอนวิธีถ่ายรูปไปด้วย <laughs> ให้หน้าขนมอยู่ตรงกล้องหน้าสวยๆใช่เราจะได้เห็นแบบ
เอ้ย
เวลาเราทำลงเรียว
โอเค
เวลาเราลงเรียวลงอะไรมันจะได้แบบว่า
มานี่
อืมมา
เฮ้ยมันสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อเลยค่ะ
อุ้ยรอบนี้เนียนแล้ว
ไม่เสียเวลา
ใช่สวย
ไม่เสียเวลา ช่วงไหนที่เราอบขนมขายบางทีเราก็ ให้ลูกมา ถ่ายอะไรเงี้ยแบบ สวยๆลงไปอะไรเงี้ยนะครับ
ยิ่งทำก็จะยิ่งสวย
ใช่
เริ่มแล้ว
สวัสดีนะคะ
วันนี้แอบดูการเรียนการสอนนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ในคอร์สสอน ขนมไข่แบบออนไลน์กับแบบจับมือทำก็คือ สอน private เนี่ยก็จะแบบว่า วันที่เรียนเนี่ยเรา ติดขัดเรื่องอะไรเราทำไม่ได้เรื่องอะไรคือทุกอย่างอ่ะเราก็จะสอนหมดทุกอย่างเลยใน คอร์สที่แบบว่า private นะครับผมแต่ในออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการถามอาจารย์ทางไลน์ทาง ข้อความหรือว่าโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลหากันอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะบางที private มันก็จะได้เปรียบกว่า
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าคิดไม่อยากเดินทางก็ไม่ต้อง private ก็ได้นะครับออนไลน์ได้นะครับออนไลน์ได้นะครับ
private ได้เทคนิค
แต่ private มันก็จะแบบว่าได้คุยกันเยอะนะครับได้คุยกันเยอะ
ได้เทคนิคเยอะด้วยค่ะ
ได้คุยกันเยอะ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่
อ่า หอมด้วยหอม
โหนี่คล่องแล้วนี่หกหลุมเริ่มคล่องละ
เอาลองแปดได้ไหมรอบนี้ลองแปด
8ได้รอบนี้ใส่8ไปเลยก็ได้
ทาทาทา
ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แปดซิเพิ่มมาสองระดับ
ปึ๊บ ทาประมาณนี้พอนะครับมาการีนทาประมาณนี้พอ
ค่ะ
อย่าให้มันแบบว่ามีน้ำนองอยู่นะครับ8 choc chip โอ้โหวันนี้ choc chip ทั้งนั้นเลย ใส่ไปเลยครับ choc chip เต็มๆ อันนี้เป็นขั้นตอน เราสอนมาถึงขั้นตอนที่ ให้หยอดเองนะครับแล้วก็ปั๊มหน้าแพ็คขนมนะครับ
อืม
ได้แล้วอันนี้นิดนึง
ไม่เต็มเลย
โอเคล้นละ
นะคะ
ใส่ช็อกชิปเลยพี่
อุ้ย โอเค
โอเคและใส่เท่าไหนก็ได้ครับ <laughs> อาจารย์ไม่ห่วง
เอาละ
ปิดฝา มันล้นนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ แต่ปิดฝาคล่องแล้วแหละ
เดี๋ยว
ปิดฝาคล่องแล้ว เท่าที่ดูนะครับ เพื่อนไม่เป็นไรไม่ใช่เตาผมแล้ว <laughs> แซวแซวแซว เช็ดง่ายทำความสะอาดง่ายมากเพราะเป็นเทฟลอน
โอเค
เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้ปั่นแป้งทำแป้งยากไหมครับพี่ทำแป้งยากไหมวันนี้
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก
ง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายกว่าขนมเค้กเยอะ
ง่าย <laughs> เลยพูดเบาๆง่ายกว่าขนมเค้ก <laughs> ไม่คือเค้กมันจะมีการแต่งหน้าเนาะ
ใช
อันนั้นมันเป็น่ศิลปะเนาะบางทีแบบใครที่มีศิลปะในการแต่งใช่ไหมอันนี้ผมพูดถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็นมีศิลปะหรือชอบในการแต่งหน้าเค้กก็อาจจะแต่งได้สวยหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่ พวกหัวบุ๋งหัวบีบที่แบบว่ามันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าง่ายกว่าทำเค้กอีกนะครับแล้วรสชาติเป็นไงพี่วันนี้ขนมไข่ เป็นยังไงบ้างรสชาติเรา
เค้ก เค้กไข่
เค้กไข่เค้กไข่ใช่ไหมนุ่มใช่ไหมครับ
<laughs> เค้กไข่ค่ะ นุ่มมาก
นุ่มมากนุ่มมาก
ค่ะ
แล้วไส้นูทิล่าชอบไหม
ชอบค่ะติดใจไส้ทูน่า
<laughs> ติดใจไส้นูทิล่านะครับผม
อืม อร่อยมากเลยอ่ะเสียดายวันนี้หมดแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก <laughs> ได้กินนิดเดียว <laughs> ไส้นูทิล่าได้กินนิดเดียวขนมไข่ตัวนี้ไส้นูทิล่านะครับเราไม่บอกนะว่าต้นทุนเราแบบสุดยอดมากๆนะ แล้ววันนี้เราทำไส้ช็อกชิป ให้พี่เขากลับบ้านนะครับวันนี้
โอเค
แต่สีประมาณนี้ก็สวยนะกำลังดีนะสีประมาณนี้
ลองปั๊มเอง
ตอนนี้รู้สึกว่าทำหลายลูกทำ12มั้ง
ใช่ ไปแช่ก่อน
กด
ว้าวสวยสวยสวย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
เอได้ได้
โอ้โห
มาลองปั๊มเอง
สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ
พอแล้ว
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับโอ้โหสวัสดีหลายครั้งหลบก่อน
อ่า
หลบก่อนให้พี่เขา
นี่
เพราะว่ามี
ทำก่อน
หน้ายิ้มด้วย
น่ากิน
หน้ายิ้มไม่ใช่น้ายิ้ม
ลองปั๊มเองค่ะลองปั๊มเองในเตาได้นะคะ
หน้ายิ้ม พูดไม่ชัด
เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายรูปมโนออก มโนยิ้ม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 
นี่
ยิ้มมองกล้องหนึ่งทุกคนมองกล้อง
อืม หนูตั้งจะปั๊มเอียงหน่อย
<laughs> สรุปแล้ว ให้มันอยู่ในนั้นแล้วปั๊มสวยกว่านะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปุ้ยว่าออกข้างนอกสวยกว่า
ใช่
โอเค
ให้ลองให้เทสนะคะ
ใช่
อันนี้น่าจะเหลืออีก2ลูกทำให้หมดนะอย่าให้เหลือ
สองลูกใช่ไหม
อันนี้เป็นการสอนแบบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมคือถ้าเกิดว่าใคร ไม่สะดวกเดินทางมาเรียนที่ บ้านขนมไข่ปอแก้วนะครับให้เราไปสอนถึงบ้านได้นะครับตอนนี้ปิดเทอมนะครับผมสามารถเดินทางไปสอนได้ ทุกจังหวัดนะครับสามารถเดินทางไปสอนในทุกจังหวัดภาคใต้นะครับ ใต้เหนืออีสานออกตกได้หมดเลยนะครับ สามารถไปสอนท่านถึงบ้านได้นะครับ สวยงามมาก
อืม
คอยดูนะว่าไอสุดท้ายเนี่ยจะสวยกว่าเพื่อน
<laughs>
หยอดเร็วปิดฝาเร็ว
อ่าติดหน่อยนึง
วันนี้พี่ปุ้ยก็มาลงคอร์สหน้ายิ้มนะครับผมหน้ายิ้มจริงๆไม่เลือกหน้าอื่นเลยเลือกหน้ายิ้มทั้ง
<laughs>
มันมีหลายหน้านะหน้าแลบลิ้นหน้า อะไรนะหน้าอู้เต็มไปหมดเลย หน้าใส่แว่นหน้า กวนหน้ากวนก็มีหน้าตากวน
นี่นะ
สวัสดีนะครับ หน้ามองบนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เอาให้หมดเลยนะพี่นะอย่าให้เหลือแป้งนะ ไอ้ที่ไหลๆออกมานี้ได้เป็นลูกสองลูกแล้วมั้งเนี่ย
นั่นแหละ หายไปตรงนี้แหละค่ะ
แซวแซวแซว
สองลูกน่าจะได้อยู่
ทามากะลีอันนี้น่าจะได้ประมาณ ลูก เอาให้หมดนั่นแหละ
อ่ะลองดูนะสองลูกกัน
ลูกสองลูกประมาณนั้น ครับสองลูกก่อน ใช่น่าจะได้อยู่สองลูกไม่สองก็สามแหละ โอเค
ไม่ว่าน่าจะได้อยู่
เผื่อมีคนอยากกินไส้วานิลา เราใส่ไส้วานิลาให้เข้าบ้าง
เอ้ย <laughs> แต่น่าจะได้อีกลูกหนึ่งอยู่นะ
ได้ไหมได้อีกลูกนึงใช่ไหมครับเอามาเลย
ไปเข้ามากัน
โอเค ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ได้ฝั่งเดียวก็เอาฝั่งเดียวครับไม่เป็นไรครับ
ได้ฝั่งเดียว
เสียดาย
ไม่ครบ อืม
โอเคใส่ไส้ได้ฝั่งเดียวก็ใส่ไส้ได้
แล้วเขาจะกลมไหม
กบปิดลงมาเลย โอเคครับปิดลงมาเลยครับปึ๊บ โอเคเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
คือจริงๆถ้าเราทำเองหยอดเองแบบว่าไม่ได้เรียนหรือว่าอะไรเงี้ยแป๊บเดียวนะพี่จริงๆมันไม่นานนะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมติว่ากลับบ้านไปเนี่ยพี่ลองทำดูก่อน จะทีละ6 8 12ถ้าคล่องปุ๊บเนี่ยไม่เวลาเราทำคนเดียวอ่ะ มันไม่มีใครมากวนมันจะมีสมาธิแล้วเราจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขนมยิ่งทำเร็วยิ่งสวย
อ๋อ
อันนี้เคล็ดลับของเขายิ่งทำเร็วยิ่งสวยถ้าเกิดว่าเราทำเร็วเนี่ยเวลาเราปิดฝาลงเร็วเนี่ยขนมมันจะฟูสวยแล้วไม่เปลืองแป้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราหยอดช้าพี่สังเกตไหมว่าแป้งเนี่ยเวลาเราหยอดลงไปเนี่ยมันโดนพอแป้งมันโดนความร้อนมันจะฟูขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเร็ว เราปิดฝาเร็วเนี่ยมันจะไปฟูข้างใน
อืม
มันจะให้ทำให้เนื้อขนมเนี่ยมันเต่งตึงมันไม่เหี่ยว
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า เราหยอดไป แป้งเริ่มฟูขึ้นเริ่มล้นขึ้นมาแล้วเรามาใส่ไส้อีกมันก็เริ่มล้นขึ้นมาเราปิดฝาลงไปปุ๊บเนี่ยความเต่งตึงมันก็อาจจะหายไปแล้วทีนี้มันจะเหี่ยวมันจะลูกมันจะไม่เต่งตึงเท่าที่ควรนะครับ
อืม
สังเกตในบางลูกเห็นไหมที่เราทำ
ค่ะ
ที่ทำ6ลูกดีๆเห็นไหมครับ
อ่า
มัน
อันนี้ตึงเลย <laughs> อันนี้ตึงเนี่ย
จะสวย ตึงใช่มันจะตึง มันจะตึง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตช่วงเวลาที่พี่ทำ12ลูกอ่ะ เราใช้เวลาคือเรามือใหม่จริงๆมันทำได้ผมอะทำได้เพราะผมทำมานานแล้วพอเรามือใหม่ปุ๊บเราหยอดช้ากว่าจะใส่ไส้กว่าจะเสร็จ
ค่ะ
มันความฟูมันฟูแล้วเพราะมันความร้อนมันเริ่มฟูแล้วมันเริ่มแบบปฏิกิริยามันเริ่มเปลี่ยน
อืม
มันก็เลยทำให้มันฟูออกมาด้านนอก แต่ทีเนี้ยถ้าเราปิดฝาเร็วมันฟูอยู่ในหลุม
ค่ะ
มันก็เลยจะพองอัดกันขึ้นมาทรงมันจะสวยกว่านะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคนะใครฟังก็เอาไปใช้ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้เรียนกับอาจารย์เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ
โอเค
โอเค
อ่ะอีกนิดนึง
นิดนึง
ได้ไหม
อีกนิดนึง
นิดนึงใช่ไหม มันน้อยน้อยชิ้นอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันน้อยชิ้นไม่เป็นไร
มันยังอันนี้อยู่ เดี๋ยวตัด ขอบขอบน้องใช่
ขอบก็
ใครที่รอขนมไข่กรอบนะครับผมรอเดี๋ยวอาจารย์จะมา ทำขนมไข่กรอบให้นะครับ สวย
อืม ติดแป้งเลย
สวยมาก อ่ะโชว์หน่อยพี่ขนม
อ่า
จับได้ไหม
นุ่มมาก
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 ไม่อันนั้นพี่ต้องเอากลับบ้านเดี๋ยวผมใส่ถุงมือใส่ถุงมือดีกว่า
เอาละ อ่ะใช่ใช่
พี่ไม่ใส่ได้ไง
อ๋อ
เพราะพี่ไปกินเองไง
ได้ค่ะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
โอเคแต่น้องมันอาจจะ
มามันอาจจะยังไม่
โอ้ ข้างนี้มันก็ยังอุตส่าห์พองขึ้นมาให้อยู่เนาะ
ใช่ กลมอยู่เลย
ขนาดใส่ข้างเดียวนั่นน่ะ
ใส่ใช่
ข้างเดียวเหรออ๋อมันน้อยไงมันน้อย
ใส่ข้างเดียวมันน้อย
ค่ะ
เอาสองชิ้นนี้มาก่อนนะคะแล้วก็อีกชิ้นนึงเดี๋ยวลองปิดกลับด้านดู
นี่นะท่านผู้
เอา
เอานี้
ชมนะโอ
เฉพาะสองชิ้นบน้
ออกมา
สวยงามมากนะ
ไหมเอ่ย
นี่นะ
นี่เห็น
อ่า
เดี๋ยวทำให้
ไหม
อ่า อาจารย์ใส่นี่
โอเค
อ่ะ สีสวยด้วย
สวยเนาะ
สองลูกสุดท้ายสวยจริง
สวยสวยมากเนียนกริบทีเนี้ยปิดฝามาค่ะปิดฝามานะคะ
สวย อันนี้หน้ายิ้มนะครับหน้ายิ้ม
อาจารย์ระวัง
ปิดฝามาแล้วก็กลับไปฝั่งโน้น เหลือชิ้นหนึ่งโอเคเปิดไฟสัก2 นาที เทคนิค
โอเค
เดี๋ยวเราไปใช้ได้นะคะ โอเคไหมสวยเนาะ
อืมโอเค อันสุดท้ายสวยมาก <laughs>
<laughs> ใช่คือ
สองลูกสุดท้าย
ความฟูมัน ถ้ามันเริ่มฟูไม่เชื่อพี่ลองไปทำดูที่บ้านครับ
ใช่
มันเป็นธรรมชาติของมันมันเป็นธรรมชาติของมัน
อืมเนี่ยสองลูกสุดท้าย่
ใช เพราะว่าเราทำยิ่งเราทำเร็วอ่ะผมบอกแล้วว่าเราทำเร็วมากเท่าไหร่ขนมเราจะสวยมากเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ เวลาผมทำคนเดียวเนี่ยหรือว่าเวลาทำส่งลูกค้าเนี่ยผมทำเร็วมากนะหยอดปึ๊บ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 เพราะเราไม่ได้คุยกันเราไม่ได้มีใครคุยกับใครเรารีบทำ พอทำเร็วปุ๊บโอ้โหขนมแบบมันจะเต่งตึงสวยเวลาขนมออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะยิ้ม <laughs> ก็เลยให้พี่กลับบ้านไปฝึกทีละนิดก่อน
ค่ะ
ให้คล่องพอเริ่มคล่องปุ๊บมันก็จะแบบ สวยหมดทุกหลุมเลย
โอเคอุ้ยฝาเดียวยังอันนี้เลย
ฝาเดียวไม่เป็นไรครับอย่าไปบิดมัน
แล้วปิดเองอ๋อปิดเองใช่ไหมคะ
คือ ตัวเวลาเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าต่อนะมันเพียงแค่เป็นตัวเวลาอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปบิดมันปล่อยมันไปเลยไม่มีผลกับความ
อ๋อ
ขอปลั๊กให้หน่อยค่ะ
ร้อน นะครับไม่มีผลกับความร้อน
โอ้ อันนี้อันนี้ข้างเดียว
อ๋อ อ่า
ยังเต็มเลย
ข้างเดียว ยังอุตส่าห์จะมาเต็มกับเขา
ใช่ปกติเลยค่ะ
เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ ถอดปลั๊กเลย ตัวนี้ก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ปรับหรอกผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละไม่เป็นไรปรับไม่ปรับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยหมุนมันปล่อยมันไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ การทำความสะอาดไม่ยากเนาะ คือการทำความสะอาดไม่ยากนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่าน สวัสดีนะครับวันนี้แอบดูอาจารย์สอน
เดี๋ยวไปขอตัดกันนะ
อาจารย์แบมนี่แหละ อาจารย์ปอแก้ว ไลฟ์กดไลฟ์สดแอบดูอาจารย์สอน ตอนนี้มันร้อนอยู่เนาะเวลาทำความสะอาดมันร้อนอยู่เราก็แค่ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
เช็ดเศษมันออกก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอมันเย็นแล้วอะไรเงี้ย เราก็อาจจะแบบถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เปื้อน ที่แบบมีคราบจนเช็ดไม่ออกอย่างพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้ามันเป็นคราบที่เราเช็ดไม่ออกเราแค่ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ บิดหมาดๆแล้วก็มา เช็ดเขานะครับให้มันแบบหลุดออกอะไรเงี้ยครับ
ขอบขอบ ค่ะ
แค่นี้ไม่ยาก ตรงแต่ให้มันเย็นก่อนแต่ตอนนี้มันร้อนเราก็เช็ดแค่เศษออกเฉยๆนะครับ
อืม
เทฟลอนทำง่ายไหมครับพี่เอาจริงๆอ่ะวันเนี้ย
ทำง่ายมากเลย
ทำง่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ จะต้องไปฝึกอีกหน่อย
ถ้าเกิดว่าแบบคนที่แบบ ในมุมมองส่วนตัวของพี่นะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยทำขนมเลยแล้วมาเรียนเนี่ยพี่คิดว่าเขาทำได้ไหมผมสอนแบบเนี้ย
ทำได้ ทำได้
ทำได้ใช่ไหม
ค่ะอาจารย์สอนละเอียดเลยอ่ะทำได้
<laughs> อาจารย์เลย คือ
ไม่เป็นก็
ที่ถามเนี่ย พี่ปุ้ยบอกว่า จะบอกให้พี่ปุ้ยจะมึงจะบอกให้กูว่ามึงสอนดีใช่ไหม
<laughs> ไม่ค่ะอาจารย์สอน
อันนี้ขำๆนะครับ
อาจารย์สอนละเอียดจริงๆถ้าไม่เป็นก็ทำได้
ทำได้นะทำได้
ใช่ไม่เคยทำก็ทำได้
ครับ ทำได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าพี่ปุ้ยมีปัญหาหรือติดขัดเรื่องอะไรนะ
ใช่
โทรมาได้เลยนะครับผมหรือวิดีโอคอลมาได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือบ้านอยู่ใกล้กันไม่ได้ไกลกันมากก็แวบมาก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไหนอะ
อืม
อันนี้ดึงถาดดึงออกได้นะครับ
อ๋อต้องไปเชื่อมแต่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ตรงเนี้ย อันนี้จานผมนะ
ค่ะ
เอาอาจารย์เอาคืนเอาจานคืนถาดนี้ออกมาได้
อ๋อค่ะตรงนี้โอเค
ใช่แล้วเราก็ไป
เนี่ย
ทิ้ง
อ่ะทางขยะ
เอาเดี๋ยว จะไปทิ้ง
ค่ะ อืม
เอาอันสวยๆก่อน ทีนี้อาจารย์
นี่
นะคะ
ค่ะค่ะ
เอาไปให้ยายอันนี้เอากลับ
โอเค
อ๋อ เอาหมดเลยเหรอคะ
เอากลับ ใช่พี่เอากลับ
เนี่ยอาจารย์เก็บไว้ให้ลูก
โอ้ โห
พี่เอากลับพี่เอากลับ
เพราะ เช็ดชู่หน่อยค่ะ โอเค
อืม มาคัดแล้วคุ้มค่ะได้อิ่มด้วย
อิ่มด้วยอิ่มด้วย ก็ ท่านใดที่สนใจเรียนนะครับผมขนมไข่ หน้ายิ้มหรือหน้าโกรธก็มีนะหน้าอะไรก็มีเอามาโชว์หน่อยครับ
หน้ามองบน
ขอหน้ามองบนหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็มีหลากหลาย
นี่
อืม
อัน นี้จัดเวกจัดประชุมนี้แจ่มเลยนะนี่เห็นไหม
อ่า อืม
แพ็กเกจจิ้งสวยมากนะครับ
เอาอันนี้ไป
สนใจเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
กำไรดีไหมพี่
อ่า มาก <laughs> มาก
มาก <laughs> กำไรดีไหมกำไรดีกว่ากับอ่ะเอาตรงๆพอรู้ต้นทุนแล้ว
ค่ะ
รู้ราคาขายแล้ว กับเค้กอันไหนกำไรดีกว่ากัน
อันนี้กำไรดีกว่า
อันนี้กำไรดีกว่า
ใช่แล้วก็ทำได้เร็วกว่าเค้กด้วย
ทำได้เร็วกว่าเค้กอีก
ใช่ค่ะ
เตาหนึ่งรอบปิดฝาเปิดฝา120 บาท
ใช่
ใช้เวลาอบ2 นาที
ใช่เค้กต้อง
2 นาที120
ใช่เค้กเราต้อง30 นาทีนะ
2 นาที120นะครับทำสดๆในตลาดได้อันนี้ ขนมแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้า คุกเป็นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นทำสดๆในตลาดได้มันดึงลูกค้าได้นะครับมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้แบบเป็นจุดสนใจของลูกค้าได้นะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆถ้าใคร มีพื้นที่ตลาดที่แบบมีคนเดินเยอะๆแล้วก็ มีพื้นที่ที่จะสามารถที่จะไปขายได้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าท่านไม่อยากเหนื่อยท่านก็จ้างคนสักคนหนึ่งก็ได้นะครับไปยืนเฝ้าร้านขายให้นะครับ คือลงทุนไม่ได้เยอะมากเลยนะครับในการเรียนครั้งหนึ่งเรียนครั้งเดียวแต่ท่านมีความรู้ตลอดชีวิต นะครับไปสร้างอาชีพของตัวเองได้เลยนะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคนะครับผมก็ยังไงขอบคุณท่านที่ เข้ามารับชมมากๆนะครับในวันนี้เดี๋ยว สูตรขนมไข่กรอบเดี๋ยวอาจารย์จะมาอาจารย์กำลังคิดอยู่ว่า จะทำเป็นไลฟ์สด ทำให้ดูเลยหรือว่ายังไงดีนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวทำให้นะครับขนมไข่กรอบ ก็ท่านใดที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดตามอาจารย์แล้วก็ดูโปรมาเรื่อยๆเนี่ยอยากได้โปรไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่ปุ้ยก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไม่แน่อนาคตอาจจะเป็นอาจารย์ปุ้ยก็ได้นะ <laughs> นะครับผมก็ยังไงขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ